สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมอย่ามาเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับฟุตบอลอาจจะไม่ถึงกับเยอะเพราะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาตินะครับก็ไปที่เวลา5ทุ่มนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาครับในกลุ่ม I เซนทรัลแอฟริกาครับจะเจอกับมาดากัสการ์นะครับเซนทรัลเนี่ยแอฟริกาอยู่อันดับ5มี 4 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้กาหน้ามา 3-4 ครับมีกีชานชาบูล่าเนียงกันด้ากองหน้าเป็นหลุยมาฟูด้านะครับนัดที่แล้วยิงแฮตทริกด้วยแต่ทีมแพ้นะครับ เจอกับมาดากัสการ์มี 7 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมาลีมา 0-0 เดเมลอนปากหลังติดโทษแบน นารุก็เลโวโลซันโลอิกลาพุชินแล้วก็กองหน้าเป็นอันเดรียนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2 ปีก่อนในแอฟริกา แอฟคอนนะครับปรากฏว่าเป็นแอฟริกากลางเนี่ยชนะ 2-0 คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองมาดากัสการ์บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับแม่แต่เกมแบบนี้น่าวัดใจแอฟริกากลางครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านเซ็นทรัลแอฟริกานะครับคู่ต่อมาไปที่กลุ่ม H ไลบีเรียอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอตูนิเซียจ่าฝูงไลบีเรียมี 7 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซาโตเม่มา 1-0 นะครับมีดอลลี่เทอรี่ซักโคกองหน้าเป็นเชคูเชลิฟนะครับเจอกับตูนิเซียนำจ่าฝูงมี 10 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอนามิเบียมา 0-0 นะครับแม่แต่ว่าเอเลียสเชอร์คีมิดฟิลด์จากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเจ็บนะครับไม่มีชื่อในทีมชุดนี้มีเอเลียสซาร์กองหน้าเป็นจูนินี่นะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 9 ปีก่อนเลยครับตูนิเซียเปิดบ้านถล่ม 4-1 คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองตูนิเซียบุกมาเป็นต่อครับแม่แต่ว่าไลบีเรียเล่นมา 4 นัดก็เหนียวแน่นนะครับแพ้แค่เกมเดียวเกมแบบนี้เล่นในบ้านด้วยครับวัดใจในไลบีเรียไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 1:45 ไปที่บอลถ้วยอาร์เจนตินานะครับไปดูอัลโดซิวีอันดับบ๊วยในลีกสูงสุดจะเปิดบ้านเจอกับกิมนาเซียอันดับ 3 จากลีกรองนะครับอัลโดซิวีเกมล่าสุดเนี่ยดันคืนฟอร์มเฉยเลยครับบุกชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์มา 2-0 ก็ตัวหลักพาเลเวซิโอเอเลียสตอเลสข้างหน้าเป็นลอตโรชาเวสนะครับเจอกับกิมเนเซียเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะคลับคูเมสมา 1-0 นะครับควรกาเนตโตรินาโดข้างหน้าเป็นเกโก้นะครับเจอกันหนล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยกิมนาเซียเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองอัลโดซิวีเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆอัลโดซิวีเป็นทีมจากลีกสูงสุดก็จริงแต่ฟอร์มแย่นะครับไม่ห่างกับกิมนาเซียครับเกมนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจกิมนาเซียจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่แอฟริกากลาง ไลบีเรียและกิมนาเซียครับก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ